มาฮอดยายเตี้ยแล้วยามมื้อเช้า แต่เช้ามาส่องเบิ่งเลา กำลังกินหญ้า โยนหญ้าให้วังหันมาฮอดแล้วก็โยนหญ้าให้ สิถ่ายคลิปจักคลิป ให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่ง โยนหญ้าให้กินหญ้าอย่างอารมณ์ดีเลย ยืน ยืนขาขัดกัน เป็นจังไดคุณยายเตี้ย นอนดีบ่เมื่อคืน ห้อยนอนเต็งขี่เจ้าของ หมองนอนก็บ่ได้อึดดอก ขี่หมองใดนอนเต็งหมองหัน ยายเตี้ยยามมื้อเช้าจ้ะ มาโยนหญ้าให้แต่เช้า พ่อใหญ่บ่ทัน ใหญ่บ่ทันมา โยนเทียละหลายบ่ได้เล่าเล่น คันโยนเทียละหลายเล่าสิ โยนถิ่มกัดกินตะปลาย พ่อใหญ่บ่ทันได้มาปอกให้คันเพิ่นมาเพิ่นก็สิมานั่งปอกอ่อนๆให้กิน ยายมาก่อน คันยายมายายก็โยนให้กินเบิดเลยแล้วยายขี้คร้านปอก ให้ตามากลางเว้นก่อนแล้วสิมานั่งปอกงามๆให้สร้างกิน เนี่ย บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้า ป่าข้าวโพด หลังจากน้ำท่วมแล้วน้ำลดลง ข้าวโพดก็กำลังสิงามขึ้นอีก ปลูกถ้าเอาฝักอ่อนไว้ให้เรากิน ยายเตี้ยเรามัก ฝักอ่อนๆ ข้าวโพดต้นกล้วยกำลังสิงาม หญ้าก็ตัดแล้วก็ต้องมานั่งปอกเอาตะใบเอาตะยอดให้เพิ่นกินเด้ คันเป็นโยนเลยคือย่ายโยนนี่เพิ่นก็สิกัดกินตะปลายมัน แต่ว่าคันพอใหญ่มาเราก็สินั่งปอก เอาอ่อนๆให้กิน ข้าวโพดหม่องนี้กำลังสิออกดอก แต่ว่าซุปีก็บ่เคยตกคักปานนี้ดอก นี่ปีนี้ล่ะ บรรยากาศยามเช้าๆ ข้าวโพดที่ออกฝักแล้ว จ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ซอยกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์ให้เพื่อเป็นกำลังใจ คนเฒ่าเลี้ยงช้างในเด้อจ้าช่อง วิถีควาญชราค่ะ สวัสดีค่ะ